สวัสดีครับวันนี้จะมาเสนอวิธีค้นหาภาพตาม Facebook นะฮะ ค้นตามวันที่เลยสมมุติว่า เราจำได้ว่าเราเคยโพสต์ประมาณวันที่เท่าไหร่นะตอนนี้ เราจะหาภาพนั้นหรือโพสต์นั้นได้ยังไงมาดูวิธีค้นหาใน Facebook กันเลยนะครับ อันดับแรก มาที่หน้า Facebook ของเราก่อนนะเลือกกดตรงภาพโปรไฟล์เราเลยพอเราขึ้นที่หน้า Facebook ของเราเนาะ scroll ลงมาดูที่ช่องโพสต์นะฮะมันจะมีคำว่าฟิลเตอร์อยู่กดที่ฟิลเตอร์ จากนั้น มันจะมีขึ้นมาว่า go to today นะฮะกดที่ today ทีนี้มันจะมีช่องมาให้เลือกวันเดือนปีนะฮะเลือกตามสบายเลยอยากจะหาช่วงวันที่เท่าไหร่ ก็กดไปตามนั้น อย่างอันนี้นะฮะเราก็ดู ช่วงเดือน เมษาวันที่6เมษา2565นะฮะกดดันทีนี้ก็กดดันอีกทีนึงว่าให้ไปวันนี้นี่นะฮะมันก็จะขึ้นมาให้เห็นว่าวันที่6ของปี2565นั้นเราเคยโพสต์ภาพอะไรไว้ก็จะขึ้นมาโชว์ให้ดูนะฮะอันนี้เป็นวิธีการ ค้นหาภาพใน Facebook อย่างรวดเร็วต่อไปเป็นวิธีค้นหาสถานที่หรือว่าประเทศ ที่เราไปเที่ยวเผื่อเราต้องการภาพนะฮะ ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์ กดไปที่จุด3จุด เลือกคำว่า Search นะฮะแล้วก็ พิมพ์สถานที่ที่ต้องการลงไปอันนี้จะพิมพ์คำว่าลาดักนะฮะ สถานที่คือลาดัก พิมพ์ปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะฮะสถานที่ที่เรามีคำว่าลาดักนะฮะก็คือ ลาดักประเทศอินเดียนะฮะขึ้นมาเนี่ยฮะมันเป็นวิธีการค้นหาง่ายๆนะฮะ